ปกติแอมแอมไลฟ์ทีละสามชั่วโมงเหรอ แอมพูดอะไรนักหนา ทำไมแอมไลฟ์ได้พี่แค่ชั่วโมง
ลูกค้าไม่ให้หยุด ต่อได้อีกจนแอมแบบ ไม่ไหว <laughs> ลูกค้าเนี่ยแหละ ขอให้พูดไปเรื่อยๆแบบเขายังไหวอยู่
เหมือนเหมือนเราเหมือนเราเป็นเพื่อนคุยกับเราหรือเปล่า
ใช่ เราก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ยแบบมีเล่นเกมส่วนมากที่จะแบบมีเล่นเกมจับฉลาก ทำหลายอย่าง
จริงๆอยากจะบอกว่า ด้วย เขาดูที่หน้าตาของคนไลฟ์เด้
อืม
จริงเด้จริงจริงหน้าตาเรามีความสุข
ไม่ <laughs>
หน้าตาเรา entertain ใช่
ตลกเป็นคนตลก
อ่า
ลูกค้า
ไม่ต้องแอปเนาะไม่มีแอป
<laughs>
ไลฟ์มานานหรือยังไลฟ์
ประมาณเกือบสองปีแล้วค่ะ ไลฟ์สดอ่ะ
ตอนแรกอะเป็นยังไงไลฟ์แรก
อุ้ย ไลฟ์แรกๆตอนแรกคนยังไม่รู้
ๆเหรอ
คนยังไม่รู้จริงๆพอหลังๆก็จะเริ่มแบบว่านัดเวลาก็คือบอกลูกค้าเลยว่าเดี๋ยวทุกวันอังคารสองทุ่มจะมาไลฟ์คือลูกค้าก็จะรู้ละแล้วเราก็จะให้ดู preview ก่อนว่าเราจะมีอะไรมาขายพอสองทุ่มอ่ะเขาก็จะหยุดกิจกรรมทุกอย่างแล้วมาดูเราโดยเฉพาะใช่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 อย่างนั้นอย่างนั้นจริงๆแล้วแล้วมันก็ถึงขั้นแบบว่า
มารอเหมือนเราเป็นละครเรื่องหนึ่งใช่ไหม
ลูกค้ามาตั้งชุมชนของตัวเองคือเขาคุยกันใต้ไลฟ์สดของเราแล้วเขาก็ไปมีกลุ่มของเขาที่คุยกันเรื่องผ้าของเราไปสนิทกันลูกค้าแอมก็เลยไปสนิทกันเองอะไรอย่างเงี้ย มี
เก่งเนาะแบบโอ้ เอาเอาเขาเรียกว่าอะไรเอาเอาอยู่อะเวลาไลฟ์อะเนาะเอาอยู่เนาะ
แต่สนุกเวลาไลฟ์ สีเริ่มบอกระยะเวลานาน สวยนะพี่
อะไรคะ
บอกว่าสวยชอบ
จ้ะ แล้ววันเนี้ย ถ้าเกิดไหวนะก็ ไปไลฟ์ ไปไลฟ์แล้วบอกว่าเออบางทีเราก็ต้อง เขาเรียกอะไรเงี้ยเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเองให้
เปลี่ยนแนว
ให้ เอฟ ซี เห็น